ครับ ยกที่สองครับ คู่นี้นี่เจ็ดพันกับสี่ร้อยครับคู่เอกใหญ่ครับ ผลงานการประกบของโปรโมเตอร์ดนัยพรชัยครับ ยกที่สองครับ ฟอร์มฟอร์มกำลังฮอตทั้งคู่ครับ อ้าวมุมแดงครับมีอาชีพจากด้านล่าง หนึ่งพัน ครับ โอ้ท่านนายกแอด วันนี้มีอาชีพนะครับ ท่านสทไพบูลย์ คำโสภาในรุ่นครับ ที่ปรึกษานรงศักดิ์ สีดำครับ รอเชียร์ครับ โอ้ยหมัดหมัดอ้าวหมัดครับ แต่ว่าทางตะวันครับวันนี้แกชกละเอียดครับนี่ครับ ยกที่สองครับ ยกที่สองยกที่สองครับมาพยายามเปิดเกม พยายามเปิดเกม อือ เอาครับ พยายามพยายาม คู่นี้พยายามทะเลาะในครับ มาวางแผนวางแผนเหมือนกันครับ แผนยกสองนี่เหมือนกันคล้ายๆกันครับ โอ้ยเอาเอาเอา เอาดูครับต่างคนต่าง พยายามที่จะเน้นไปที่เพลงเข่าอะไรครับ โดนทีครับ ดูครับวันนี้ตะวันนี่แกชกละเอียดครับ อ้าวเชิดมงคล อ้าวซ้าย บล็อก บล็อกขวาง มาดูครับ แข้งขวาครับตะวัน มีเบิ้ลครับ อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับบนเวที หมดยกที่อตกเก่าอตกเดิมนะครับยกที่สามครับอ่ะมาดูเชิดมงคลครับนี่ในสาย เพชรยินดีครับส่วนน้ำเงินนี้ก็มวยดีวิถีไทยครับ เจ็ดพันสี่ครับ แดงนี้มาอาชีพจากท่านนายกแอดหนึ่งพันนะครับ อ้าวดูในครับดูในดูในครับ โอ้โอ้ แขน ทะเลาะในครับ ทางด้านของตะวันครับ เชิดมงคล เอา แดง เอาลงล่างครับเชิดมงคล พยายามที่จะสู้ในครับอ้าวสู้ในครับเชิดมงคล มาดูว่านัดนี้ครับ ล่าสุดนี่เสมอกันมานะครับจบยังไงครับ นี่ยกที่สามนะครับ เอา มาเริ่มเริ่มทะเลาะแล้วครับโอ้ยเข่าโค้งเข่าโค้งครับ ตะวัน เชิดมงคลเดิน เอาแข้งขวาครับ ล็อกตะวันล็อกเอาไม่สนครับเชิดเชิด เสียบมา โอ้นี่ยกสามนะครับ เจ็ดพันกับสี่ร้อยครับ โอ้เสียงเชียร์เริ่มดังครับ เดินต่อครับเชิดมงคล ขยับหมัดหนึ่งสองครับตามด้วยเข่า ตะวันนี่พยายามคล้องครับล็อกล็อก แหม่ยังแข็งแรงครับ คอแขน เอาแล้วครับหมัดครับเชิดมงคล แข้งขวาครับอ้าวโต้โอ้ยดูครับ มาใส่กันหนักๆครับคู่นี้ครับโอ้ ทั้งคู่ครับ ลงทั้งคู่ครับ เอาแล้วครับเชิดมงคล ว่าดูครับ ยัดครับใน มา ใครจะ แรงเยอะกว่ากันครับนี่ยกที่สามเลยครับ ได้ในเชิดมงคลนะครับ ซ้ายครับ ซ้ายครับอ้าว ซ้ายแย่ซ้ายแย่ครับ หมัด ดูใน โอ้โห อ่าคู่เอกครับ มวยดีมวยฟรีครับงานอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อสหัสนะครับ หน้าโมดยกที่สามครับ สิบ ดูเอา เอาแค่นี้ก่อนครับดูบนเวทีครับ ยกสี่เจ็ดพันกับสี่ร้อยครับแดงเชิดมงคลน้ำเงินน้ำเงินเอาตะวัน โอ้เสียงเชียร์เสียงเชียร์ครับคู่นี้มันนะ โอ้ โอ้ดูครับดูครับ เอาดูครับมาดูครับ โอ้ยตะวันตะวัน โอ้ยเอาแล้วครับ อ่า วัดกันที่กำลังแล้วครับวัดกันที่กำลังเลยครับ น่าดูครับหมัดครับนี่ครับเชิดมงคลแกมีหมัดครับ แต่ว่ายังไม่หนักยังไม่แรงพอครับ อ้าว ใน อ่าคู่นี้มันครับ สนุก เชิดมงคลพยายามใช้หมัดครับ ทีมงานสั่งเดินเร็วครับหมัดครับ มาตะวันในของไอ้เจ้าตะวันครับนี่ล็อกเหนียวล็อกเหนียวครับ เชิดมงคลโอ้โห คู่นี้ครับ ถือว่าเป็นคู่เอกเลยครับอัดฉีดยังเหมือนเดิมนะครับหนึ่งพันจากท่านนายกแอดครับ มุมแดง โอ้โห นี่พยายามอัดลำตัวครับเชิดมงคล หมัดครับเอาแล้วครับหมัดมาแล้วครับ เสียว เสียวครับแม่แต่ว่าเข่าในครับมา เสียบแล้วคาครับตะวัน แพรวพราวเหลือเกินครับตะวันวันนี้ นี่ครับมาโดนถีบครับ เชิดมงคลขยับ ต่อยลำตัวครับตามด้วยบนครับเอาแล้วครับ แม่ลงล่างแล้วสลับบนครับ มาได้ผลหรือเปล่าครับนี่ยกที่สี่ครับ อ้าวแข้งซ้าย โอ้ยศอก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  แม่แต่ว่า โดนเหลี่ยมครับ เอา ดูครับดูครับดูครับ ล็อกตะวัน โอ้คู่นี้เสียงเชียร์ครับ หมดยกที่ เอาเลยครับ เซิร์งแบบตามฉบับหมอลำทำมวยครับลายแคนลายแคนมาแล้วครับ แดงเชิดมงคลครับน้ำเงิน ตะวัน เจมวนปราสด คนละแข้งคนละแข้งคนละแข้ง โอ้ยเอียดอาดเอียดอาดเอียดอาด เอาอาจารย์ถาวรครับแดงน้ำเงินนี่หมวดชิด หมวดชิดพระแก้ว ดูครับ คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันครับ เอาจบยังไงครับจบยังไงครับจบยังไงครับคู่นี้ครับ สุดท้ายครับ แดงนี่เชิดมงคลสิทธิ์หม้อน้ำตะวันเจมวนปราสดครับ โอ้ดูครับมวยฟรี เชียร์แล้วมีความสุขมาดูแล้วมี ความสุขทางใจครับ เอา อยู่ในช่วงปลายของยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห โอ้โหครับมาแบบนี้ต้องมีอีกภาคแล้วครับ ภาคสองไม่พอแล้วครับต้องมีอีกภาคแล้วครับ อ้าว อยู่อยู่ดูว่าจะไปทางไหนนะครับ ดูว่าจะไปทางไหนครับมาหมดยก สุดท้ายนี่ครับสปิริตครับไปแรกครับ สมชัยเพียรสุวรรณ ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ ชูมือ ชูมือ โอ้ชัยณรงค์ใจตรงครับ โอ้ไปที่น้ำเงินครับตะวัน